สาวๆ รู้ไหมคะว่าเรื่องล้างหน้าเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายมากกว่าที่คิดนะ บางคนชอบล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า บางคนเข้านอนทั้งๆที่ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย แบบนี้ไม่ดีแน่ค่ะ เพราะถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดแล้วก็นอกจากจะทำให้สิ่งสกปรกอุดตันรูขุมขนแล้ว ยังทำให้ผิวหน้าของเราหมองคล้ำไม่กระจ่างใสอีกด้วยค่ะ แถมโฟมล้างหน้าที่ใช้กันอยู่ทุกวัน ก็ไม่รู้ว่าจะทำความสะอาดได้ดีหรือเปล่า แต่ว่ามุกมีไอเทมเด็ดตัวหนึ่งที่ลองใช้มาสักพักแล้ว รู้สึกว่าล้างหน้าสะอาดมากเลยนะคะ นี่เลย KA White Foam โฟมล้างหน้าสูตร whitening ที่มีฟองนุ่ม อ่อนโยน เหมาะกับทุกสภาพผิว ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก ทำให้ผิวกระจ่างใสดูสุขภาพดี ด้วยประสิทธิภาพผสานการทำงานของ multivitamin action ที่ช่วยควบคุมความมัน ลดความหมองคล้ำ ทำให้จุดด่างดำดูจางลง และยังมีวิตามินอ e, เพิ่มความนุ่มชุ่มชื่น ผิวหน้าไม่แห้งตึงหลังล้างหน้าด้วยค่ะ พูดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่เชื่อใช่ไหมคะ มาค่ะ เดี๋ยวมุกจะมาทดสอบให้ดูกันชัดๆเลย มุกจะใช้มาร์คผงถ่านทาให้ทั่วหน้า เพื่อแทนสิ่งสกปรกที่อยู่บนใบหน้าเราค่ะ จากนั้นมุกจะล้างหน้าครึ่งหนึ่งด้วย KA White Foam และอีกข้างล้างด้วยโฟมทั่วไปค่ะ ก่อนอื่นมุกจะตีโฟมให้ขึ้นฟองนุ่มๆแบบนี้ก่อน แล้วนวดวนไปให้ทั่วใบหน้าตามแนวโพรงขน วิธีนี้จะช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้ดีที่สุดค่ะ หลังจากซับหน้าให้แห้งแล้ว มุกก็จะลองใช้ cleansing เช็ดอีกที เพื่อเช็คความสะอาดกันค่ะ โอ้โห ตอนล้างหน้าเสร็จเนี่ยมุกก็ว่าสะอาดแล้วนะคะ แต่พอลองมาเช็ดด้วย cleansing ดูเนี่ย จะเห็นว่าแตกต่างกันมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ฝั่งที่ใช้ KA เนี่ยยังรู้สึกไม่แห้งตึงเท่าอีกฝั่งด้วย เพราะมุกเลือกใช้โฟมที่ดีและเหมาะสมกับสภาพผิวนั่นเองค่ะ มุกอุตส่าห์ลงทุนทดสอบให้เพื่อนๆดูกันขนาดนี้แล้ว ก็หวังว่าเพื่อนๆจะหันมาใส่ใจกับการทำความสะอาดหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วกลับมาเจอกับมุกได้ใหม่ในคอลัมน์ Beauty Story ครั้งหน้านะคะ อย่าลืมล้างหน้ากันให้สะอาดนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย